วันนี้มาเจอ นางโคเวอร์หน่อยทุกคน ไม่ได้อยู่กับน้องประมาณสักเดือนนึงมั้งเฮ้ยหรือว่าเกินอ่ะเกินผมตอนผมมาอยู่น้องยังตัวแบบ ยังเท่ากำหมัดผมอยู่เลย นั่นน่ะตัวเท่าไอ้ท่อนไม้นั่นน่ะ มาดูวันนี้สิตัวจะเท่าโต๊ะแล้ว ตัวนี้เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่ราชาเลย พ่อเดียวแม่เดียวกันแล้วก็เป็นพ่อเดียวกับ เช่าพันวาด้วย นางชอบขึ้นโต๊ะ ได้ยินเสียงพี่สแตมน้องสแตมกับโกปี้เขา คู่กัน น้องก็เลยดู จำไว้ลูกจำไว้เดี๋ยวทีหลังลูกก็จะได้มีเสียงคูแบบเราชาย นี่จมูกได้ตุ๊บจมูกได้นี่ ยับอย่าซวบมือปีๆนะลูก อย่า <laughs> น้องบอกจำได้ เพราะว่าเมื่อก่อนผมเคยให้น้องดมยาดม เฮ้ยเฉือกหน่อยดีกว่าเฉือก อะไรวะเฉียงอะไรวะ พี่ๆเขาเล่นอะไรกันวะ เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า น่ารักน่ารักน่ารัก จมูกนี่จมพูแป๊ดเลย ดูเล็บมังจุดทุกคน เล็บมังจุดอย่างใหญ่ ดูลายใกล้ๆ ดูท้อง กลมจะลูกเอ้ยจุบได้ไหมเนี่ยจุบได้โอ้ยจุบได้ ไปหา ไปซวบป้าป้าแล้วเพราะว่าป้าป้ากับเสือตัวเต้ากัน น้องกำลังเฉือกอยู่กำลังเฉือกไม่รู้ใครทะเลาะกันตรงนั้น บอกแล้วว่าคำว่าเสือกับคำว่าเสือกต่างกันแค่กอไก่ เขาสอดรู้สอดเห็นนะเสือเป็นสัตว์ที่สอดรู้ เล่น คิดจุบจมูก จุบจมูกจุบจมูกจุบจมูกได้ ดูฟันดูฟันดูฟัน โอ้ฟันยังไม่เต็ม
มันก็เป็นแผลได้
นี่
ดูหน่อย
เอ้ย <laughs> Shake hand shake hand
เอามือหน่อยแล้วก็เอาเขี้ยวไปด้วยเลย
ด้านนี้ก็พี่มาตินี่ พี่มาตินี่จะใส่เดียวกับเจ้ากาฟิล เขาเป็นคู่อริกัน <laughs> เขาเป็นคู่อริกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว กาฟิลนี่จะแก่กว่านะ เห็นนั่นนั่นดูมาตินี่ไม่ยอม มาตินี่บอกแก่กว่าแล้วไง ใส่ได้หมดเลย นี่ดูความอ้วนกลมของนางครับทุกคน พุงใหญ่มาก
ไปกันหมดแล้วเหรอ
ไปหมดแล้ว
ไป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 เร็วมามา มาเร็ว
ดูพุงของนาง
มาเร็ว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 มา
ไปดูไปเข้ารถเข้ารถ วิ่งเข้ารถไปเลยงง อ๋อก็วิ่งเข้ารถของเขาเองอ่ะเขารู้ว่าคันนั้นคือรถของเขา เราซื้อมาจากประเทศจีนคันนี้ ซื้อสดด้วย เอาละ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคน มาหานางโคเวอร์หน่อยมีหลายคนบอกคิดถึงนางโคเวอร์ ไม่ได้เห็นนางโคเวอร์นานแล้ว